สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับ มาพ้อกับบ่าวเหินอีกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แม่นพี่น้อง บ่าวมืดพี่น้องนะครับผม นะครับ พุ้นพี่น้อง เขาสิเอาหมากฮุ่งพี่น้องนะครับ หมากฮุ่งสุก สุกคักสุกแน่พี่น้องนะครับ โอ้ นกกินแล้วพี่น้องนะครับ สูงพี่น้องนะครับ พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวเราสิขึ้นเอาแล้วกัน <laughs> สิได้บ่ได้พี่น้อง พุ้น เดี๋ยวบ่าวมืดสิขึ้นไปครับผม นกเจาะพี่น้องเบิ่งนะ นกเจาะ โอ้ เทิงฟ้ามืดฝนพี่น้องพุ้น ยังสองหน่วย อีกลูกหนึ่งสุก นกเจาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิขึ้นไปพี่น้อง ขึ้นเอาบ่ได้พี่น้อง มันสูง เดี๋ยว นี่ <laughs> เสียวเอาพี่น้อง <laughs> ปั๊บ นะ โอ้ ตกพุ้นสอง ได้ตำสองลูกเลยพี่น้อง นี่ ได้สองลูกเลย สองหน่วยเลย โอ้ เละเลยพี่น้องเอ้ย มะฮุ่งนะครับ มะฮุ่งสุกบ่ได้กินนะครับ นกกินพี่น้อง <laughs> นะครับ ไป นี่ ได้เต็มกระสอบพี่น้อง <laughs> นะครับ มะฮุ่งอยู่นาครับผม อยู่สวนยางพี่น้องนะครับผม ไปพี่น้องบัดนี้ เถียงนา